อุ้ยอุ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยอู้จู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 อ๋อเรียบร้อยครับนี่ไงป่าโอ้โหโคตรโหดโดดจริง เราสายเกียร์นะครับนี่ยังไงล่ะครับทุกคนโอ้โหอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอาดิ สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้อยู่กับ Blade Ball กันอีกแล้วนะครับนี่คลิปแรกเลยนะไม่ได้อีกแล้วนะครับคลิปแรกเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการตีบอลให้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าปกติแล้วนะครับเราตีบอลมันตียากนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะว่าเฮ้ยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะตอนที่เราเล่นนะแล้วก็เราจะแก้มันยังไงแบบง่ายๆเลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองมาเล่นกันตอนนี้กำลังรอพี่สองคนนั้นนะครับเขาตีกันอยู่ก็คือตอนที่เราเล่นอยู่น่ะ มันจะหันมุมกล้องยากนะครับนี่ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำนะเพื่อที่จะทำให้เราตีบอลได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับนี่ map นี้มันดีนะเพราะว่าคนเล่นโคตรเยอะนะครับไม่เหงาเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะมาเล่นกันดูนะเล่นแบบคลาสสิกนี่แหละนะง่ายๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำในคลิปเดียวนะครับไม่ต้องยาวนะคลิปนี้แบบชิลๆน่าจะประมาณสัก สามสี่ นาทีนะอืมประมาณนั้นอ่ะโอเคปะเข้าไปด้านในกันครับนี่เลย เริ่มเกมอ่ะตอนที่เราเริ่มเกมแล้วนะครับนี่สังเกตดูนะครับผมจะใช้เมาส์ใช่ไหม <laughs> อ่ะทุกคนที่เข้ามาครั้งแรกนะน่าจะต้องใช้เมาส์แบบนี้แหละนะครับเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยมันเล่นยากเนาะนี่ไงเราต้อง มัวคอยนี่ไงต้องไปตีบอลแบบนี้ด้วยนะครับนี่ไงหันตีนะครับแบบนี้แบบนี้มันลำบากชีวิตนะครับจะหันเมาส์คลิกขวานะแล้วก็จะมาตีคลิกซ้ายอีกนะครับแบบนี้มันก็ลำบากนะหรือว่าจะกด F ก็ได้นะนี่กด F ตอนตีนะครับแต่ว่า มันอาจจะยากไปหน่อยนะอืมตอนที่เล่นนะครับนี่เราตีก่อนแล้วกันนะนี่เห็นป่ะมันมันก็ตีได้นะถ้าเราใช้มุมกล้องธรรมดานะครับนี่ไงเล่นกันก่อนครับทุกคนเดี๋ยวตาสองเดี๋ยวมาแนะนำนะจะแก้ยังไงนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราตายก่อนแล้วกันนะ ตายไปเนี่ยเอาพี่เอาผมหน่อยดิเอาผมไม่ลงหน่อยดิอ่านี่ไงเรียบร้อยแล้ววิธีแก้ง่ายๆนะครับโดยไม่ต้องใช้เมาส์นะครับนี่ก็คือการกดชิปนั่นเองครับนี่กดชิปในคีย์บอร์ดนะครับแล้วเราก็จะเล่นแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือเทคนิคที่ใช้ได้ กับทุกเกมของ Roblox เลยนะครับนี่มันก็จะทำให้เราบังคับเกมง่ายขึ้นนั่นเองครับแค่นี้เลยนะง่ายจัดเลยนะ แล้วส่วนใครที่อาจจะถามนะครับเฮ้ย มันทำยังไงครับพี่อะไรงี้นะครับเออเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่วิธีก็ง่ายๆจัดเลยนะกดไปที่ตรงนี้รูป Roblox นะครับแล้วก็กดไปที่ setting นี่แล้วก็เลือกตัวแรกนี่ให้เป็น on นะตอนแรกมันจะ off อยู่นะครับให้เรากด on ตรงนี้และให้เรากดตรงนี้เลยนะนี่นี่ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับและหลังจากนั้นเราก็กดชิปนะนี่นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะถ้าเรากดชิปนะครับนี่มันก็จะมีกลมๆขึ้นมาตรงกลางจอนี่เองครับแบบนี้เลยง่ายจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูนะว่าชีวิตเราจะง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันอ่ะโอเคมาแล้วครับทุกคนนี่ นี่ เห็นป่ะเราหันมุมกล้องง่ายมากนะครับผมไม่ได้กดอะไรเลยนะเมื่อกี้ผมจะกดคลิกเมาส์อยู่ใช่ไหมนี่อันนี้ก็คือทำให้ตัวเกมมันเล่นง่ายขึ้นนะครับ อุ้ยอุ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยอุ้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 ยอ๋อเรียบร้อยครับนี่ไงป่ะโอ้โหก็โดดโดดยิง เราสายเกียร์นะครับนี่ยังไงล่ะครับทุกคนโอ้โหไปแล้วครับสองคิวจังๆจริงๆจังๆสายบวกสายบวกเอ้ายังไงเนี่ยยังไงเนี่ยโอ้โหวิ่งหาบอล วิ่งหาบอลไม่โดนผมเหรอไม่ใช่ผม <laughs> เฮ้ยมันไม่ใช่เรานี่หว่ามันตีกันสองคนน่ะโอ้อะไรกันเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอาดิ <laughs> เฮ้ยป่ะมันเล่นง่ายขึ้นเลยทุกคนเห็นป่ะนี่มันก็ตั้งอย่างนี้สิครับผมกดอ่านอยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเห็นป่ะ วิ่งแบบกวนๆนะครับก็ยังได้อยู่นะครับนี่ไงเอาไม่โดนผมอ่ะเอาง่ายๆแล้วคือเทคนิคของผมนะครับก็คือการตีไว้ก่อนนะครับไม่รู้ว่าใช่เราหรือเปล่านะตีไว้ก่อน นี่นี่แล้วก็ดูจากวิถีบอลก็ได้นะครับง่ายจัดเลยเนาะอ้าวตาย <laughs> ลองเล่นดูนะก็สนุกดีนะผมจะชอบเล่นแนวแบบวิ่งเข้าใส่นะอืมก็คือมันกวนดีแล้วก็สนุกดีนะอืมไม่ไม่หวังชนะนะเล่นสไตล์ผมนะประมาณนั้นเล่นเอามันนะครับเหมือนเมื่อกี้ใช่ป่ะความสนุกมันอยู่ที่การเล่นนี่นะไม่ต้องชนะหรอกนะเพราะว่าคนเยอะเนาะอืมชนะถือว่าเป็นรางวัลนั่นเองครับแหมพูดซะเท่เลยทีเดียวเชียวโอเคครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าถ้ารู้อะไรเดี๋ยวมาแนะนำกันอีกนะครับอย่าลืมนะกดชิปนี่กดชิปวิ่งง่ายขึ้นชีวิตง่ายขึ้นแล้วก็เล่นสนุกด้วยนะครับถ้าเราไม่กดชิปนี่ เราจะต้องมาหันเมาส์ไปนี่นะครับลำบากชิบหายเลยนะครับทุกคนนะโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กันด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเต้นให้ดูหน่อยนะกันนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผมนี่เต้นอย่างเฟี้ยวเลยนะครับเนี่ย